ตู่ นพพลป่วยหนักสั่งเสียห้ามปั๊มหัวใจ ปรียานุชเล่าเหตุการณ์สุดสะเทือนใจพยาบาลถึงกับร้องไห้ ในวงการบันเทิงเมืองไทย คู่รักที่เป็นที่รู้จักและเคารพนับถือกันมายาวนาน ตู่ นพพล โกมารชุนและนุชปรียานุช ปานประดับ ได้ออกมาเปิดเผยเรื่องราวสุดสะเทือนใจเกี่ยวกับสุขภาพของตู่ นพพลที่ป่วยหนัก จนทั้งคู่ต้องทำข้อตกลงว่า หากใครเกิดเหตุฉุกเฉินที่อาจเป็นอันตรายถึงชีวิต ห้ามทำการปั๊มหัวใจ เรื่องราวนี้ถูกเปิดเผยในรายการมยุราหาเรื่องเมาท์ ซึ่งดำเนินรายการโดยพิธีกรชื่อดังตั๊กมยุรา ที่ได้เชิญทั้งคู่มาเล่าถึงเรื่องราวความรักและชีวิตคู่ที่เต็มไปด้วยอารมณ์ขันและความเข้าใจ โดยทั้งสองเล่าถึงการใช้ชีวิตคู่ตลอดหลายปีที่ผ่านมา และเผยเรื่องราวสุขภาพของตู่ นพพล ที่ได้สร้างความเป็นห่วงแก่แฟนๆเป็นอย่างมาก ตู่ นพพลได้เล่าให้ฟังถึงอาการป่วยหนักของตัวเอง ซึ่งมีสาเหตุมาจากการแพ้วัคซีน โดยกล่าวว่า ปีนี้ป่วยหนักน้ำหนักลดไป ยี่สิบ กิโล หมอวินิจฉัยดูแล้วว่า น่าจะเป็นเพราะแพ้วัคซีน ทำให้ภูมิคุ้มกันของร่างกายอ่อนแอลงมาก อาการที่ตามมาคือ งูสวัดและเส้นประสาทส่วนที่เจ็ดที่ถูกทำลาย จนทำให้เจ็บปวดอย่างรุนแรง โดยเขากล่าวว่า ผมปวดทั้งหู ตา สมอง เจ็บจนต้องร้องออกมา และหน้าก็ยังปวดขึ้นด้วย นุช ปรียานุชภรรยาผู้ที่ยืนเคียงข้างสามีในช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ ได้เสริมว่า ตอนนั้นเขาเจ็บมากจนต้องร้องออกมา หนองยังออกจากหูเลยค่ะ แล้วตอนนี้ยังมีแผลเป็นแดงๆเหลืออยู่ เธอเล่าต่อด้วยความห่วงใยถึงสุขภาพของสามีที่อ่อนแอลงอย่างมาก หนึ่งในเรื่องราวที่ทำให้แฟนๆน้ำตาคลอคือ นุช ปรียานุชได้เปิดเผยถึงข้อตกลงระหว่างเธอกับสามี หากฝ่ายใดป่วยหนักหรือเกิดอาการฉุกเฉิน ที่อาจนำไปสู่การเสียชีวิต ทั้งคู่ตกลงกันว่าห้ามทำการปั๊มหัวใจ เพื่อให้การจากไปเป็นไปตามธรรมชาติ นุชได้กล่าวว่า ถ้าเขาสะอึกแล้วน็อกไปเลย ก็ไม่ต้องปั๊มหัวใจ เธอยังเล่าอีกว่า พยาบาลถึงกับร้องไห้เมื่อได้ยินข้อตกลงนี้ เพราะรู้สึกสะเทือนใจอย่างมาก การที่ทั้งสองตัดสินใจเช่นนี้ แสดงถึงความเข้าใจและยอมรับในธรรมชาติของชีวิต ซึ่งเป็นเรื่องที่ทั้งคู่ได้วางแผนไว้ล่วงหน้า เพื่อเหตุการณ์ที่อาจเกิดขึ้นโดยไม่ได้คาดคิด นอกจากตู่ นพพลที่ป่วยหนักจากการแพ้วัคซีน ปรียานุชยังเปิดเผยว่า ตัวเธอเองก็มีโรคประจำตัว คือโรค เอส แอล อี ซึ่งทำให้เธอมีอาการแพ้ต่างๆ ที่หนักและบางครั้งถึงขั้นหายใจไม่ออก เธอกล่าวว่า บางวันที่หายใจไม่ออก นอนกับพื้นเดินไม่ไหว ตาเจียนออกมาจนที่ตู่ถามว่าไปโรงพยาบาลไหม แต่ฉันบอกไม่ไป ขอสิ้นลมตรงนี้ที่บ้าน ซึ่งเป็นอีกหนึ่งข้อตกลงที่ทั้งคู่ทำกันไว้ แม้จะมีเรื่องเศร้าของสุขภาพ แต่ชีวิตคู่นี้ยังคงเต็มไปด้วยความรักและเสียงหัวเราะ ปรียานุชเล่าถึงความสัมพันธ์ที่น่ารักและตลกระหว่างเธอกับสามีว่า สามีของเธอเป็นคนนิ่งเงียบและสงบเสงี่ยมมาก ต่างจากตัวเธอที่เป็นคนพูดมาก แต่สิ่งที่ทำให้เธอหลับสบายคือการได้อยู่ใกล้ตู่นพพล เพราะเขามีกลิ่นพิเศษ ช่วยให้เธอหลับง่ายขึ้น อยู่ใกล้ๆเขาแล้วง่วง ก็จะบอกเขาเป็นลูกลิง กลิ่นเขามันทำให้เราเคลิบเคลิ้ม นุชกล่าวพร้อมหัวเราะ ในช่วงที่ทั้งสองเล่าเรื่องชีวิตประจำวัน นุชยังพูดถึงเรื่องที่ทำให้ทุกคนในรายการหัวเราะออกมาดังๆ เธอเล่าถึงเรื่องลิงที่เคยแยกผ้าห่มนอนหลังจากที่เธอตดในผ้าห่ม จนทำให้สามีทนไม่ไหว ตู่นพพลจึงบอกว่า แยกผ้าห่มกันเถอะไม่ไหวแล้ว ซึ่งสร้างเสียงหัวเราะและความขบขันให้กับทั้งผู้ดำเนินรายการและผู้ชม ตู่นพพลยังได้ประกาศขายบ้านดูสไตล์บาหลีในจังหวัดเชียงรายที่ชื่อว่าบ้านดาหลา ซึ่งมีมูลค่าสูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านบาท บ้านนี้ประกอบด้วยบ้านหลังใหญ่และบ้านเล็กอีกแปดหลังตั้งอยู่บนที่ดินกว้างใหญ่ แต่เนื่องจากทั้งคู่ไม่ได้ไปอยู่ที่บ้านนี้บ่อยครั้ง ทำให้เขาตัดสินใจขายบ้านไปเพื่อนำเงินไปเก็บไว้เป็นทุนสำรองสำหรับการใช้ชีวิตในอนาคต ไม่วางแผนอะไรในอนาคต ถ้าขายบ้านได้ก็จบ มีเงินสำรองไว้ก้อนหนึ่ง เก็บไว้ไปเที่ยวต่างประเทศบ้าง หาอะไรกินให้สนุกปาก ตู่นพพลกล่าว ทั้งตู่และนุชต่างก็ใช้ชีวิตเรียบง่าย ไม่ยึดติดกับของแบรนด์เนม นุชกล่าวว่าเธอไม่ซื้อแหวนเพชรหรือกระเป๋าแบรนด์เนม ส่วนตู่นพพลเองก็ไม่มีความสนใจในสิ่งของภายนอกเช่นกัน เขาเล่าว่า ของภายนอกมันรก ต้องคอยดูแล ก็เลยไม่ซื้อ ไม่มีแม้แต่นาฬิกาที่จะใส่ การใช้ชีวิตที่เรียบง่ายและไม่ยึดติดกับวัตถุเหล่านี้ เป็นหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้ทั้งสองสามารถอยู่ร่วมกันมาได้อย่างยาวนานกว่า สามสิบ ปี ทั้งคู่ยังคงมีความรักที่มั่นคง และยืนยาวแม้จะต้องเผชิญกับความเจ็บป่วยและอุปสรรคทางสุขภาพ